สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจโอลีฟท์ สายมันทุกท่านครับ นี่ผมก็อยู่แยกแก่งเลิงจานครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ นะครับ ยามเช้า มาดูบรรยากาศครับพี่น้อง ที่สารคามไม่เคยมีครับนี่ครั้งแรกเลย นะครับหมอกหนาตึ๊บ เหมือนอยู่ภาคเหนือเลยพี่น้อง เหมือนอยู่จังหวัดเลยเลย นะครับ อันนี้เวลาก็ประมาณ 8 โมงเช้าครับพี่น้อง เมื่อเช้าเห็นพี่ท็อปอัพคลิปอย่างนี้แหละ หมอกหนาตึ๊บเลยที่บ้านหนองปิงนะครับ ผมนึกว่าในเมืองจะไม่มีนะครับ หนาเหมือนกันนะครับ อากาศเย็นครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก 7:50 นะครับ 7:50 บรรยากาศก็เหมือน แถวจังหวัดเลยครับ แถว ภาคเหนือพี่น้องเหมือนอยู่บนดอยอ่ะ พี่น้องดู ถามว่าบรรยากาศอย่างนี้มันเย็นไหมมันหนาวไหมนะครับ ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ ผมขับมอเตอร์ไซค์จากสี่แยกแก่งจานมาเมื่อกี้นะครับ หน้าเปียกนะครับ เสื้อเปียก นะครับ ขนาดใส่แมสมาแมสยังเปียกครับพี่น้อง ผมว่าไม่ใช่หมอกนะ มันจะเป็น ละอองฝนน่ะ เพราะว่ามันตกอย่างนี้เลยปุ๊บมันตกเป็นเม็ดเป็นเม็ดลงมาเลย แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม พี่น้องดูมันเป็นสายละอองฝนนะ มันไม่ใช่หมอกนะ มันเป็นละอองครับ เนี่ย เป็นละออง เนี่ยพี่น้องดูมันเป็นละอองนะเนี่ย บรรยากาศดีมากครับพี่น้อง ใครอยากไปเที่ยวชมหมอกครับ ไม่ต้องไปไกลครับพี่น้อง ออกมาที่มหาสารคามได้ชมแน่นอนครับ ส่วนมากภาคอีสานก็จะประมาณนี้เลย เพราะว่า ภาคอีสานเนี่ย ตอนนี้พายุเข้าครับ พายุเข้าฤดูหนาว ผมไม่รู้ว่าฤดูหนาวหรือว่าฤดูฝนนะครับ ฝนตกมา2 วันนะครับ แล้วก็หยุดตกวันนี้แล้วก็ เนี่ยเป็นบรรยากาศอย่างนี้เลย พี่น้องดู นะครับ เป็นบรรยากาศแบบนี้เลย นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดู ทางด้านถนนบ้างครับ จะเป็นยังไง เนี่ยทางด้านถนนก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เห็นไหม โอ้ ไม่หนาวบ่ ไม่หนาวบ่เสื้อแขนยาวไม่ใส่ โอ้ เสื้อแขนยาวไม่ใส่ บรรยากาศดียามเช้าครับ อบอุ่นร่างกาย อ่ะผมยืนอยู่ขนาดนี้ผมยังเปียกเลยหัวเริ่มเปียกครับ หัวเริ่มเปียกแล้ว อ่ะ รถขี่ผ่านมาก็ต้องเปิดไฟครับ ไฟตัดหมอกครับเพราะว่าถ้าขี่ปุ๊บนี่หายเข้าในกลีบเมฆเลยหายเข้าใน ละอองฝนเลยนะครับ